โอ้ปลาขาวปลาซิว
เฮ้ยมันหมานละ
ปลาซิวตัวจันงามเนาะ
เจ้า
มีแผวกุ้งบนนี่
กราบสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาหมายบ้านทุ่งเกี้ยงครับผมเมื่อวานนี้เราไปหมายน้ำโป่ง น้ำมะ ไม่ได้ป่า วันนี้เราเปลี่ยนหมายครับเรามาหมายบ้านทุ่งเกี้ยงมาล่องเหมืองเล็กๆครับผม มาดูว่าวันนี้เราจะหมานไม่หมานครับผมครั้งแรกเราหมานไปแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันยาวๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับอ่ะยาว อย่า ปลาสเด็ดน้อยใส่เบ็ด
เสด็จน้อย
โอ้โหมันก็ปลาเค็มครับมั้ง
ปลาเข็มน้อย
ได้กุ้งมาอยู่ กุ้ง เข็มแล้วล่อน
ว้าว
โอ้โห
ปลาเสด็จหน่อยเหรอนั่นอ่ะโอ้
ฝูงปลาสเด็ดน้อย
ใส่โป้หมดเลย <laughs> หม้อขนาด รู้หน่อยรู้หน่อย
โอ้สุดยอดสุดยอด ถึงปลาขาวปลาสเด็ดน้อย นี่
โอ้ตัว กำลังเหมาะเนาะ
ใส่งามๆใส่งามๆ
ออกกินเนาะ
โอ้โหมันหมานครับเข้ากับหมูอีมวนครับ
มาอยู่มาอยู่ มาเป็นโมโมเลย
เจ้า โอ้กุ้งตกเลย วางไปยาก
นี่แหละ กินกระเดวกระเดวอะ
ปลาซิวปลาซิว
มาให้หมูแล้ว
เฮีย ปลาซิวตัวงามๆทั้งนั้นนะ
รอบนี้มีปากกระจกเลย
เจ้า ตัวสวยๆงามๆ
ใจเย็นๆได้มกอยู่ นี่แหละปลาสลัก
นั่นไง
ปลาสลักสลิดเลย
ปลาสลากปลาสลากปลาสเด็ดตัว อันนี้เหยื่อเบ็ดเก็บไว้ก่อน ปลาสลากก็ปลาสเด็ด ปลาซิวมา ลงไป
นี่แหละ
นี่
มาเป็นโมยโมเฮ้ยไปสายแห้งเดี๋ยวมันตก <laughs> เดี๋ยวมันหายแสบ
เข้ากำไปกำไปกำ นั่นไง
อือหือปลาอย่างนั้นปลาสร้อยเหรอ
ปลาสร้อย
เออมีปลาสร้อยด้วยเฮ้ย
ฮ่าฮ่า จุกู
<laughs>
กุ้ง ลงไว้
ถ้าเป็นหน้าฝนมนขนาดนี้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ก็มีได้กุ้งด้วย ปลาเข็มมาเนาะ ปลาเข็มปลาเข็ม นี่แหละรอบนี้หลายตัวเฮ้ย
วันหมานกลับมาแล้วครับวันหมานเขาปิ๊กมาละ
มามันเป็นโมแล้ว ได้กำมองยังไง
ได้กำไปกำไปกำเลย นะกุ้งตัวงามๆ
มาเป็นบางรอบ
ฟาวครับฟาวมีแต่ปลาเข็ม นั่นไง
นั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว ได้กำเป็นกำเลย อีกับโมนอะ
ปลาเข็มล้วนๆ
ปลาเข็มนั่น เอาละ มีแต่ปลาเข็ม เดี๋ยวกุ้งอ่ะ เข็ม
บรรยากาศเป็นไงมั่ง
ร้อนครับผม ร้อนมากๆเลย
<laughs> ปลาเสด็จน้อยกะ
ปลาสเด็ดเจ้าปลาสเด็ดใส่เบ็ด
นี่แหละรอบนี้ โหเข็มตัว
ปลาเข็มนัก
เขาจะเรียกจะล่าเป็นปลาเข็มอ่ะ
ปลาเข็มแล้วนะ
<laughs> นึกว่ากุ้งอ่ะ
ถ้าเป็นกุ้งก็ดีสิจ๊ะ ปลาเข็มล้น
รอบปลาเข็มอีกแล้ว
<laughs> มันเนี่ยมันหนักนี่ปลาเข็มนี่ นั่นแน่
นั่นแหละ
นี่ก็ม่วนกา
ใจเย็น ใจเย็นก็มาเป็นโมงเป็นกำนะ
เจ้า นี่ลงไป
ข้าวเขียวงามขนาด พอลอยนั่งนอนล่มเห็นเนี่ยหมอกควันนักขนาด
ขนาดฝนตกหัวเลย นั่นนี่
แต่เสด็จน้อยอะ
ปลาขาวเจ้า
ปลาขาว ขาวปลาซิว
ปลาขาวปลาขาว ลงไป หม้อปอกินก็เอาเนาะ
หากินก็พอกินก็เอาก้า เอ็นแหละ
นี่ ปลาเสด็จปลาเสด็จ
<laughs> โอ้ตัวขนาดนี้ใส่เบ็ดกำลังหมอเนาะ
แล้ว ใส่เบ็ด
ได้สัก200-300เนาะ
<laughs> ตัว2 บาทดิ <laughs> นั่นแห่ปลาขาวก็เอาอยู่
ขาวปลาขาว
มันคือ ปลาขาวหน่อย
ปลาเข็มเริ่มโกนมากเนาะปลาเข็มเขานักอ่ะ
เจ้า เดี๋ยวปลาเข็มนะน่าขนาดเนาะปลาเข็มเนาะ ปลาเข็มมันมีใครกินมันไงมันเลยเกินแม่แพ้ลูกที่ติ๊ก ปลาอะไร
ปลาซิว
ซิวยักษ์
ไข่เต็มต้องเนาะ
ไข่เต็มเต้า ไอ้กุ้งไอ้กุ้ง ลงไป
คอกหมูเปิ้นจัดหม่น
ฮะ
คอกหมู
<laughs> คอกหมู คอกหมูเปิดเพลงให้หมูฟังหมูได้อารมณ์ดีๆ
นั่นแหละมาเป็นมันเมินๆมาเป็นเตอ
นั่นนี่ ได้กำเป็นกำ นั่นนึกว่ามันได้แล้วอ่ะ
นี่ ปลาสลาก
เป็นปลาสลักขาวเนาะ
สลากเมืองสลากขาว
สลักขาวไงนั่นเป็นสลักเมืองไง
สลากขาวนี่บ่โอ๊ตนะ นึกว่าปลาหลิม วัดไม้
มันเป็น ไม้ จำก็ปะโนปะหนับ เดี๋ยวปล่อยมีก็ประมาณซื้อไหมก้อนมึง
ปลาเข็มร้อนๆ
ปลาเข็มล่อนล่อน ปลาเข็มแล้วล่อน ยังมามีกับปลาเข็มที่
แดดมันฮ้อน เงียบแซบแล้ว
พักยัง สงสัยจะได้เวลาเอวังแล้วครับ ก็กินกันนี่
พอกินพอกินใส่เครื่องนักๆ
หวาย ทำไมพูดเส้นนั้นจำนี่ก็เป็นอย่างนี้ นะครับพี่น้องครับได้เวลาต้องกลับบ้านแล้วครับผม แดดร้อนเหลือเกินครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปแยกกับข้าวแรงแล้วนะครับปลาที่เขาได้ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปทำเป็นอาหารมื้อเย็นในวันนี้ ตอนได้กินอยู่ครับวันนี้ครับ
ไปมกเนาะปลาน้อยเหมาะนะ
เอาไปหมกหม้ออันเก่าแอปใบตองครับ สำหรับปลาลูกเบสเขาก็ได้สัก 5-6 ตัว ได้เวลาต้องกลับบ้านกลับช่องแล้วครับผมเดี๋ยวเขาต้องกลับไปอาบน้ำกินข้าวแล้วไปทำงานต่อครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้เราขอเก็บบรรยากาศให้ท่านแค่นี้ก่อนนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม